มักมีผู้ชายไทยนะถามว่า ทำไมสาวไทยเดี๋ยวนี้ ชอบมีผัวฝรั่ง ไอ้ใช่ว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบหรอกนะคะ แต่เพราะว่าในหลายๆอย่าง เนาะในประเทศไทย ครอบครัวของ ชายไทยหรือแม้แต่ชายไทยเอง มักจะ ไม่ยอมรับเรื่องที่ว่าผู้หญิงมีลูกติดหรือผู้หญิงจนหรือแม้แต่กระทั่งผู้หญิงขี้เหร่ ผู้ชายไทยจะไม่ค่อยสนใจหรือรับตรงนี้แล้วก็ครอบครัวของ ชายไทยไม่ค่อยรับ ผู้หญิงที่มีประวัติไม่ดีหรือเคยผ่านการทำงานกลางคืนหรือว่าเคยมีลูกมีผัวมาแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ว่า ทำไมต้องการที่จะไปหาผัวฝรั่งและอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณลองมองผู้ชายไทยนะคะดิฉันไม่ได้เหมารวมผู้ชายไทยทุกคนนะคะคุณลองมองรวมๆผู้ชายไทยหลายๆคนนะคะ ขี้เกียจ หน้าที่การงานไม่ค่อยอยากทำงานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้แต่กูอยากได้เงินนะคะ กูไม่สนใจเมีย กูจะหน้าใหญ่ใจโตยิ่งมีผู้หญิงมาหาเยอะๆกูยิ่งชอบอะไรประเภทเนี้ยนะคะ แล้วผู้หญิงมันจะทนได้สักกี่น้ำ เวลาผู้ชายไปมีผู้หญิงคนอื่น ต้องให้เมียทนเมียห้ามอาละวาดเมียต้องอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแล้วก็ยอมรับและห้ามไปละลานผู้หญิงคนนั้น นะคะไม่งั้นเมียจะผิดทันที แต่ถ้าเมียขอเลิกขอหย่าหนูไม่ยอมเลิกไม่ยอมหย่าถ้าอยากเลิกอยากหย่าเอาเงินมาจ้างฉันสิ อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นสาเหตุที่ทำไมผู้หญิงไทย ถึงมองผู้ชายต่างชาติเพราะว่าผู้ชายต่างชาติเขาไม่สนหรอกว่าประวัติคุณจะเป็นอย่างไรขอแค่ปัจจุบันคุณเป็นคนดีคุณเป็น ผู้หญิงที่เขา ยอมรับเข้ากันได้นิสัยไปด้วยกันได้ นะคะ แค่นั้นเองนะคะเขาไม่สนหรอกว่าคุณจะมีลูกมีผัวมากี่คนประวัติคุณจะทำงานกลางคืนหรือทำงานกลางวันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเขาไม่สนใจ นะคะแล้วก็ครอบครัวของฝรั่งเขาก็ไม่มายุ่งมาเกี่ยวมึงจะไปมีเมียมีอะไรก็เรื่องของมึง นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งอีกหนึ่งสาเหตุก็คือ อยากมีอนาคตที่ดี นะคะ คุณผู้ชายไทยบางคนนะคะบางคนนะคะลองถามตัวเองดูว่าตัวเองให้อนาคตที่ดีกับเมียของตัวเองไหมรักและให้เกียรติเมียตัวเองบ้างไหมนะคะไม่ใช่เอาเปรียบอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเลี้ยงลูกต้องเป็นหน้าที่ของผู้หญิงนะคะการเอาใจใส่ผัวซักรีดเสื้อผ้างานบ้านต้องเป็นหน้าที่ผู้หญิงเฮ้ยมันต้องช่วยกันไหมนะคะมีเงินมีทองชอบเอาไป แบ่งปัน ไปโกงไปอะไรแบบนี้มากกว่า นะคะดีต่อคนทั้งโลกยกเว้นลูกกับเมีย หรือไม่จริง นะดิฉันไม่ได้เหมารวมนะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ดิฉันพูดไม่ต้องไม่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 ต้องเดือดร้อนนะคะถ้าคุณเข้ามา อ่าคอมเมนต์บูลลี่ดิฉันนะแสดงว่าคุณเป็นผู้ชายประเภทที่ ดิฉันกล่าวมาข้างต้น